นานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามันนี่ก็พอกับผมเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็คือนี่กบบินพรานอุดร จะสะบัดจะสะบัดรุ่นใหญ่เลยนี่ใหญ่มากอ่ะ พรานอุดรเท่านั้นลอยมาแต่ในปากทอนะผมไม่ได้หันกล้องไปพอดีนะเล็กหน่อยสวนเข้าไปนี่ในแล้วในร้านค้า พรานอุดร เขาจะไม่คุยโม้แล้วนี่กดไปที่ สามกิโล สามกิโลอ่ะไม่ธรรมดาได้ผมว่า จ้ะ ฝากผลงานของผมด้วยในช่องโจ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลาวันนี้ก็พอกับผมนะโจในช่อง Jo Phran Udon มื่อนี้ผมได้ออกมีออกมาออกมาตีปลาช่อนนะครับเนาะนี่ไม้นี่ โอ้เสียงรถบุญบันบุญบันอยู่นี่ไม้นี่มาติดตามรับชมกันเลยว่า มื่อนี้ Jo Phran Udon จะมีผลงานบ่เฮ้ยเอียงวะ นี่เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็คือนี่กบบินพรานอุดรตัวสีเขียวมาติดตามรับชมกันเลยว่ามื่อนี้ Jo Phran Udon จะมีผลงานบ่กับ ไม้ธรรมชาตินะ ไม้เด็ดมื่อนี้เปิดไม้ไหมครับผม เฮ้ยเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งมาก ฝนตกโคตรแรง นี่ครับไม้ที่จะลงไปก็ค่อนข้างก็ ลกลุงลั่งหน่อยจังหน่อย แต่เราก็ต้องลงไปเพราะว่ามันเป็นไม้เด็ด นี่เดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เบิ้งเลย ว่ามันจะมีป่าบ่มีไม้นี่ อีมันเซ็งมันเซ็งของแท้ของแท้ ไป ลงไปเลย หกมากไม้นี่ แล้วก็ น้ำหมอกลงนะเมื่อคืนนี้ หมอกลงแล้วก็หกมาก จำเป็นจะต้อง เอา นี่ไม้ ว้าว โอ้พระเจ้า อะไรมันจะงามขนาดนี้ ไป เราถึงไม้แล้ว เดี๋ยวผมก็สิทำการ ตั้งกล้องนะครับ เพื่อ เอ่อเอียงล่ะเพื่อเป็นการอรรถรสในการดูแล้วก็ ความรอของผม <laughs> ไปลุยกันเลย <laughs> ไปเข้าไปจอบร้อยมัน หาท่าท่ายืนดีๆกัน เรียบร้อย โอ้ย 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 น่ากลัวมาก โอ้ยเสียดายเสียดายมากครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ กัดแห้งมากเลย สงสัยบ่นั่นนะ ตุ๊บป่านนี้เลยอะ สงสัยไปนิดนึงสวนเลย บ่ติดนะครับเสียดายมาก โอ้โหจะหล่อมันออกมาได้โอ้ ไปเบิ่งกันต่อ ตามเลย เรียบร้อย โอ้ นี่ต้องใส่สวงนี่ โอ้ ยเย็นเย็นไอ้หนู ตัวนี้ต้องมีหลักสามขึ้นนะ บ่ไก่ว่าถึงไก่เครื่องหรอวะ โอ้ มากตัวนี้ โอ้ ตรงนี้สามขึ้นนะ อย่าสะบัดอย่าสะบัด โหเหยื่อหลุดพอดี นี่ครับ <laughs> หลุดใหญ่เลยนี่ใหญ่มากอ่ะ โอ้โหผมว่าสามขึ้นนะนี่เหยื่อ หลุดพอดีนะเกือบว่าได้แหบ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง Jo Phran Udon เท่านั้น ผมบอกแล้ว นี่ ของแท้ปะล่ะ จุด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  จุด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  ผมบอกเลยว่า สุดยอดโคตรมั่นเลยตัวเมื่อกี้มันลอยมาแต่ในปากทอนะผมไม่ได้หันกล้องไปพอดีนะกัดปุ ทรงสายเล็กหน่อยอู้พอดีกัดกล้องโยนเลย <laughs> นี่ทรงสายเล็กหน่อยสวนเข้าไปนี่ เต็มปากอันเนี้ย นี่ฝากไว้ด้วย กบบินพรานอุดร มีจำหน่ายแล้วในร้านค้า พรานอุดร <laughs> ท่านได้ออกส่งออกไอ้นอกประเทศด้วยเนาะนี่ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมมีสั่งให้เบิ่งว่าตัวนี้ได้จากโลนะ อย่าชีว่า Jo Phran Udon ขี้คุย คุยไรว่าเราจะสั่งมานะสิเนี่ยว่า เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยว Jo Phran Udon ที่สั่งให้เบิ่ง นี่เขามีตาชั่งแล้ว เขาจะไม่คุยโม้แล้วนี่กดไปที่ ศูนย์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  เห็นไหมเออแมน เขามาสั่งกันเลยว่าปลาตัวนี้มันจะได้กี่โล เดี๋ยวผมจิ กลัวข้างกระเตมัน เฮ้ยเดี๋ยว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  ต้องหาหมองกลัวที่มันแข็งแข็งก่อน หมองกลัวแบบนี้บ่ได้ อุ้ย หลุดอุ้ย ว่าใส่วะ กลัวแง้มปาก อ่ะ กลัวนี่เลขกันแล้วกัน เฮ้ย เออกลัวนี่แหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ จากโล สามกิโล สามกิโลสามกิโลเท่าไหร่สามกิโลสุดจุดหนึ่งห้าเนาะ ไงวะสามโลจุดหนึ่งห้า บ่ธรรมดาเด้ผมว่า กะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็หายากแต่อยู่นี่ก็หายากแน่จักหน่อย แต่ก็มีผลงานนี่ดูไว้ด้วยนี่ สามจุดหนึ่งห้า นะผมไม่ได้ขี้ตัวเด้ ผมบ่แม่นผีบ้าเด้นี่ เดี๋ยวผมก็สิทำการเนี่ย ถ่ายรูปแล้วก็สิปล่อยมันไปนะครับเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมเอามันไป เดี๋ยวสิหาว่า Jo Phran Udon ใจร้าย ฝากผลงานของผมด้วยในช่อง Jo Phran Udon แก้วเลยตัวนี้ สุดจัดปรัดบอก โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก ไปครับเดี๋ยวผมที่ เอามันลงไปปล่อยนะนี่ใหญ่มาก ปล่อยไปเลย ไปแล้ว โอ้ยโหดมั่น อย่างนี้ต้องมาใหม่ ไม้นี้ยังซิ่งอยู่นะเพราะว่า น้ำมันขึ้นขึ้นมาแล้วเอ้ย มันน้ำมันท่วมป่าหญ้ามาแบบนี้ปลาช่อนมันจะมา ล่อกัดเด้อปลานิ่นหน่อยหรือว่าปลาอหย่างที่มันหากินพืชกินยอดหญ้านะ มันสิไล่กัดเฮาก็มาอาศัยช่วงนี้ละมาเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ แก้วแก้ว สุดเลยสุดเลยกระเทยบอกนะ ไม้นี่งามมาก แก้ว